สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดีช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องพามาชมบรรยากาศครับผมพื้นที่จัดงานนาริตะไลฟ์ ครั้งที่ 73 นะครับ ตรงกับวันเกิดของ บอสนาริตะด้วยนะครับผมนะครับผมเป็นวันเกิดของน้องนาริตะน้ำนะครับ ตอนเช้าป้าเจ๋วนะครับป้าเจ๋วพ่อก้านกับย่านาริตะนะครับผมมา
ป้าเจ๋วป้าเจ๋ว
แจ กของนักเรียนเครื่องใช้ของนักเรียนแล้วก็มีข้าวแล้วก็พี่
เอาครับพ่อนะครับ นะครับ
เธอครับก่อนเธอครับที่ครับก่อนเดี๋ยว
นี่ครับที่เป็น นี่ ไฟ
<laughs> ไปว่าแจกเขาแล้วก็แจก
ไฟ
กระเพาะปลาแจกเครื่องเขียนของนักเรียนนะครับผมนะครับ
พ่อ ไฟ นี่ไฟครับ
อันนี้ไฟก็มาแล้วพี่น้อง
นี่ไฟครับพ่อ
ไฟโชว์ด้านหน้ามาแล้วนะครับผมนะครับ
นี่ไฟครับ
ไฟโชว์ด้านหน้ามาแล้วนะครับผม
นี่ครับผู้ดับ
มาลงน้ำแข็งครับพี่น้องครับ
นี่ไฟ
มาลงน้ำแข็งนะครับผม
นี่ครับพ่อ มาในไฟ
สั่นน้ำแข็งไว้นะครับ ตอนนี้แม่ต้อยก็ไปตลาดครับผมนะครับซึ่งก็มาลงน้ำแข็งไว้ ลงในบ้านพักน้ำนะครับมาลงอยู่ที่วัดด้วยนะครับผมครับทางน้ำแข็งก็เอาใส่เสลียงมาไว้พี่น้องนะครับผม
คนหน่อย ไอ้ครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเด้อ
ครับ
ครับก่อนเด้อ
ครับพ่อ
<laughs> รถเต็มรถเด้อ ครับนี่มีโต๊ะจีนพอนะครับมีโต๊ะจีนด้วยนะครับ โต๊ะจีนด้วย ตอนนี้แม่ค้าก็เริ่ม มาแล้วครับ
เริ่มมาไฟ
ครับไฟเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผมไฟโชว์นะครับผม ด้านหน้า ตอนนี้แม่ค้าก็มาจับจองที่นะครับผมลูกชิ้นแล้วก็ยิงปืนปลาลูกโป่งปลาเป้าครับผมนะครับ ถ้าจะจัดอยู่ฝั่งทั้งเดียวครับพี่น้องจัดอยู่ฝั่งทั้งเดียวคือว่า ให้รถแล่นอีกทั้งหนึ่งเลยครับพี่น้องนะครับ จัดอยู่ข้างเดียวนะครับผมนะครับจะประมาณนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม
ครับไอ้ครับก่อน นะครับ
สวัสดีครับ
นี่
มาทำอะไรนี่ ฮะน้ามาทำอะไร
ก็จิ้ม
น้ามากินลูกชิ้นเหรอ
นี่ก็จิ้มเหรอ
เฮ้ย ครับ
อะไรคนเล่นครับ
ท่านนี่ก็ขายฝั่งเดียวนะพี่น้องขายอยู่ฝั่งเดียวนะครับผม
เล่น เล่นเล่น คนเล่น คนเล่นคนเล่น
ลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่ง
มาคนเล่น คนเล่นครับพ่อ
ของเล่นเหรอลูกให้ดูของเล่นมันจะได้ของเล่นพี่น้อง ครับ <laughs> แม่นแม่นแม่นโทรศัพท์ตก แม่น มาดูความแม่นของทีม <laughs> เอาด้วยแม่นดูเอาขึ้นเลยวะดิโอ้ยแม่นแท้วะดิหอดมือเลย ครับกำลังทยอยมากครับพี่น้องครับแม่ค้านะครับ
คนเล่นครับพ่อ
ฮะ
คนเล่น
ของเล่นเหรอลูกไปดูไปดู เดี๋ยวเราตอนเย็นค่อยมาซื้อเนาะ ถ้าไปดิเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาซื้อนะลูกเนาะให้เพิ่นจัดร้านแล้วกันเนาะ ครับ ไปจัดอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับผมฝั่งนี้ก็จัดได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่ให้มาอยู่ทางถนนครับพี่น้องนะครับผมว่าให้รถแล่นออกเขาออกให้ได้ครับพี่น้องนะครับผม ครับมาดูปะ
คนเด่นครับคนเด่นคนเด่นครับพ่อ
ครับผม
คนเด่น
ครับผมเดี๋ยวไปจ่ายเงินค่าน้ำแข็งกันพี่น้อง
เด็กไอจินจินเจ้ จินได้พ่อ นี่ครับไพ่ครับไพ่
บริเวณพื้นที่นะครับ ไฟบ่ลูกไฟบ่ ไฟไฟไฟ <laughs> เวทีเขาก็จะตั้งอยู่หมองเก่าเลยพี่น้องเวทีเราจะตั้งอยู่ที่เดิมแต่ว่าเราก็จะให้ยับเวทีให้ไปซีทั้งหุ่นครับพี่น้องให้ไปชิดทางคอนกรีตด้านนู้นนะครับผมครับ จะตั้งแบบเดียวกันกับเฮาซ้อมครับผมตอนซ้อมเปิดวงครับพี่น้องนะครับผมตั้งแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะ ขยับไปชิดทางด้านนู้นนะครับผมหันหน้าไปทางข้างเก่าเลยพี่น้องหันหน้าข้างเก่าแหละแต่ว่าจะขยับเวทีให้ไปทางพุ่นให้มันวางหมองนี้ไว้ครับพี่น้องนะครับผมวางทางนี้ไว้นะครับผมนะครับ
มีไฟครับพ่อ แม่มามีไฟครับ มามีไฟ
ถ้าสีเขาก็จะอ้อมเขาครับพี่น้องอ้อมทางด้านนั้นมาเขาห้องน้ำสีอยู่ในห้องสีเลยพี่น้องเด้อ
ขนมเสีย
โอเคครับเดี๋ยวผมจ่ายค่านะครับ ครับพี่น้องนะครับ ต่อพี่น้องจ่ายเงินค่าน้ำแข็งแล้วครับพี่น้อง10กระสอบนะครับเขาจะออกกำแพงมากคือว่าห้องน้ำจะอยู่ในถังกระสีนะผมห้องน้ำจะอยู่ในหมอลำเลยครับพี่น้องนะครับผม พอปีก่อนๆทั่วทั้งห้องน้ำอยู่ข้างนอกครับผมปีนี้เอาไว้ข้างในครับพี่น้องมันครับปีนี้เราจะเอาไว้ข้างในนะครับอ้อมมาเข่าทั้งกระสีปุ๊บเราก็จะมาหอดถังนะครับผม มาหาถังแล้วก็ง้อมาด้านหน้าครับพี่น้องมาง้อด้านหน้านะครับ แล้วก็โต๊ะมาแล้วก็เดี่ยวมาทางต้นโพพี่น้องต้นโพนะครับผม แล้วก็ตรงมาตรงมาครับผม มาหอดครับกุฏิปูครับพี่น้องครับ
ก่อนครับพ่อแม่ครับ
มาหอดครับ มาตรงนี้แล้วก็อ้อมเรียกอ้อมครับพี่น้องอ้อมด้านหลังครับผมอ้อมด้านหลังมาครับผม อ้อมด้านหลังมาแล้วก็จะเข้ามาปองมาหุ้งนี่พี่น้องครับ แล้วก็จะตรงเข้ามานี่นะครับตรงเข้ามานี่ครับผมนะครับผม ตรงเข้ามานี่ปุ๊บแล้วก็ย่าวันนี้ครับพี่น้องครับผม บริเวณทางเขาเก็บบัตรเฮาจะอยู่ประมาณบริเวณนี้ครับพี่น้องครับ บริเวณเก็บบัตรเราจะอยู่ด้านนี้นะครับผมแต่ด้านฝั่งทางนี้คือว่าเป็นบ่อนจอดรถของศิลปินนะครับ จอดรถของศิลปินจอดรถแบบว่าพวก รถหมอหรือหยังสิครับพี่น้องนะครับผมด้านนี้นะครับจะจอดรถหมอรถหยังครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องบริเวณงานเฮานะครับผมหมู่แรงนี่ครับผมเนาะ มาอัปเดตสถานที่นะครับผม สถานที่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องว่าก็ดูดซ่วม ติดตั้งไฟนะครับ ติดตั้งไฟเรียบร้อยดูดซ่วมเสร็จเรียบร้อยครับผมน้ำก็ไหลดีนะครับผมโอเคแล้วห้องน้ำที่มีสองหม่องพี่น้องฝั่งด้านนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ฝั่งด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะครับผมประมาณ10ห้องนะครับผม ห้องน้ำถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับผมนะครับเยอะมากนะครับผม
6 7 8 6 ไอ้ครับกดครับ
ทำอะไร เต้นเต้นเต้นให้ FC ด้วยตึงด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 ึง ครับผมเต้นก่อนเต้นให้ FC ดูก่อนเลยตึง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 ฝนยังก็ฝนเทลงร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง FC ฟังกัน
ลงมา มา มา เสีย เสีย ฮีโบเปียกเปียกเปียก
ร้องเพลงฝนเทลงมาให้ FC ฟังก่อนเร็วหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หนึ่งสองสาม ฝนเทลงเต้นน้ำเต้นน้ำหนึ่งสองสาม
มา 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 กู กู พ่อ
ครับผม
ยัง
สวยจัง พ่อบอกให้ร้องเพลงเต้นให้ FC เบิงหนึ่งสองสามฝนเทลงมา
มา มา ห้ากูฮู ฮู ฮู อันนี้ดอกเปียก
เด่นละบันเด่นละบันเด่นแล้ว น้ำใครน้ำใครน้ำใครนี่
น้ำข้ามอาม
ใครเอาให้ใครเอาให้
ให้
เพื่อนเอาให้ลูก
นี่ฉัน
อ๋อเอาอยู่ใส่เอาอยู่ใส่เหล่าเอาอยู่ใส่น้ำเอาอยู่ใส่
น้ำ
อ๋อน้ำของน้องนาริตา วันเกิดน้องนาริตาเพิ่นแจกข้าวแจกน้ำแจกนมแจกหนังสือเรียนครับพี่น้องนะผม
น้ำ
อ๋อ
น้ำนี้ครับ
อ๋อครับผมครับผมครับผม
นี่ครับพ่อ
นี่ครับพี่น้อง
น้ำนี้ครับ
ประมาณนี้ครับพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งสถานที่นะครับครับผมครับผมครับผม ครับคือว่ากว้างขวางอยู่ครับพี่น้องนะครับกว้างมากนะครับผมนะครับเวทีเฮากับสีหยดมาทั้งทีครับพี่น้อง ตั้งหันหน้ามาทางพี่หลังแบบเดียวกันนะครับผมครับตอนสอบนะครับผม
น้ำได้ยี่ดาครับ
บริเวณวัดก็กว้างอยู่ครับพี่น้องนะครับผม จุคนกันได้หลายอยู่ครับพี่น้องนะครับ ครับผมครับผม ฮะ อ๋อเหรอลูก นั่นนี่ในทางนี้มีหาสอบด้วยพี่น้องทางน้องแข็งทางนี้5 สอบนะครับผม ครับผมครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผมแล้วผมขอบคุณ FC เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับวันนี้มาอัปเดตสถานที่ครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับผมนะครับอัปเดตสถานที่จัดงานคืนนี้นะครับผมวันนี้เขามีนัดกันนะครับตั้งแต่6 โมงเป็นต้นไปนะครับผม สวัสดีครับดีครับดีครับตั้งแต่6 โมงเป็นต้นไปนะครับถึง2 ทุ่มครึ่งเอ้ย รถแห่พี่น้องเริ่มเล่นตั้งแต่6 โมงฮอด2 ทุ่ม 50นะครับผมแล้วก็3 ทุ่มจะได้เป่าเค้กนะครับผมนะครับพอเป่าเค้กแล้วเขาก็จะยาวต่อในกลุ่มปิดต่อเลยครับพี่น้องนะครับผมเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยร่ำรวยสวัสดีครับบ๊ายบาย ส่งจุ๊บกันส่งจุ๊บ จุ๊บกันแล้วจุ๊บกันแล้วจุ๊บ